มาเด้อ พี่น้องเอ้ย มากินขั่วตั๊กแตนเพีย มักหลายคักเลย เต็มจานเต็มชามผู้รู้เลย มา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 กินนำกันเนี่ย แซ่บบักคักเลย เขาไต่มาโอ้ไปไต่มาเองบ่ได้อ่ะ <laughs> ไปไต่มาเองเมื่อคืนเนี่ย ไปงมกีตาจับตรงสีละ บ่เห็นหง เนี่ยได้จานเดียวนี่แหละโอ้
แซ่บบ่ผู้ใดเฮ็ด
เออเออเออเบิ้ง สิกินให้เบิ้งวะ เออ สิยำได้บ่พี่น้องแซวกับบ่มี มันสิกินได้บ่เนี่ย อ่า แซวอยู่เนี่ย เออบ่แหลก เออ
แซ่บบ่
แซ่บบ่บ่แหลกปานใด โอ้ น่าบ่มีแซวนำเนาะ
เจ้ากินดูบ่ตั๊กแตนนี่
โอ้ไข่ดี
เอาไปปั่นกัน
กินดู เนี่ยไข่ดีดีพี่น้อง
คือจั่งบ่ได้หยัง
อืมเนี่ย อืม ขอบดีต้นไหม โอ้แซ่บ ไข่ไข่ไข่ ไข่ดีไข่ดี โอ้มามามา ซอยกินนะเนี่ย กินผู้เดียวบ่มีหมู่มื้อเนี่ย
ไม่ไปไปไส
ไม่หมูหนวกก็ลักหนีทางไหนวะ คำมาแล้วบ่อยู่เฮียนอยู่ซ่าน
อันนี้มันเป็นตั๊กแตนหยังยาย รีวิวให้ฟังแหน่
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนชลดา
เขาเอิ้น ตั๊กแตนเขาเอิ้นตั๊กแตนข้อค่ำ เนี่ยตัวเขียวๆ
ได้ได้เบิ่งแหน่
อืมอืมอืม อืม ตัวเขียวเขาเอิ้นตั๊กแตนข้อค่ำ
เจ้
อืมแต่ว่า แต่ว่ามันเกิดกับตั๊กแตนเขาเอิ้น
ก็คือบ่ให้เลา
แต่ว่าบ้านพื้นเฮา
ตั๊กแตนหยังแหน่ยาย ตั๊กแตนโยงโยปุ
ตั๊กแตน ข้อค่ำ
ตอนตำป้าอิหยังของ
อืมบอก
มันสิ
บอกไปว่าตั๊กแตนอีหยังก่อนเทียบดีตัวละ กินผู้เดียวก็ได้ บ่ไม่โมกิน ห้าหูหนวกลักหนีทางไหนบ่มื้อเนี่ย มันหยาดตั๊กแตนกินสิแซ่บกว่านี้อยู่นี่กินผู้เดียวก็ซ้ำนี่ละ เคยกินบ่พี่น้องเคยกินบ่ อันบ่เคยกินไก่มา มาซิมเบิ่ง แซ่บอยู่ ไปไต่เมื่อคืนเนี่ย อืม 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 ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ ก็ คอมเมนต์ให้แหน่กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ โอ้
ไปมื้อนี้ส่ำนี้แม่นบ่
อืมมื้อนี้ทำนี่ละ
กินผู้เดียวบ่ค่อยแซ่บเนาะ
กินผู้เดียวว่าก็แซ่บบ่ได้ว่าบ่มีผู้ญาติ บ่ดีบ่มีผู้ด่า อืม เออ